ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สิได้มา เฮ็ด เตรียมดินที่สิ ลงผักชุดใหม่ทุกคนเพราะว่าผัก ตัดไปกินแหลงแล้วมันก็สิเป็นแปลนว่าง สิได้มา สับดินเตรียมดินไว้เพื่อที่ได้ เอาเมล็ดพันธุ์มาลงชุดใหม่ เป็นการเตรียมดินสับดินทุกคน เพื่อที่ ลงผักชุดใหม่ กำลังสับดินอยู่ เพราะว่าตากดินเลย อาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวสิ เอาเมล็ดพันธุ์มาโรย สับดินเตี่ย ตีดินให้แตกดีๆก่อน นี่เลย เอาเมล็ดพันธุ์มา ลงมาโรย เราก็ใส่ทั้งจอบทั้งเสียมแล้วทุกคน เพื่อที่ ปรับดินให้มัน ได้ จอบทั้งเสียม ขุด ทั้งสับ ว่า ให้ดินมันร่วนซุยมันแตก หลังจากที่เราตากดินไว้ ได้แล้วสองอาทิตย์แล้ว มันก็สิมา สับดินให้มัน ได้ ก็ ทั้งใช้เสียมขุด จอบสับทุกคน เพื่อให้ ดินมันแตกมันร่วนซุย หลังจากที่เราตากดินได้แล้วอาทิตย์หนึ่งแล้ว เป็นการฆ่าเชื้อ ก้อนหินใหญ่ๆเราก็สิเก็บออกนี่ เก็บก้อนหินออกจากแปลง ขุดขึ้นมาก็มี เก็บออก เสียออกออกให้หมดเลย พวกเศษก้อนหิน เพราะว่า หว่านเมล็ดผักแล้วมันสิ เวลางอกเขาสิ งอกขึ้นมาได้ พวกแข็งๆที่ เป็นก้อนหินที่เป็นถุงพลาสติก มันหนาๆเขาก็สิแทงบ่ผ่าน เขาก็เอาออก เฮ็ดทุกรอบขุดทุกรอบก็มีตลอด นี่เศษพลาสติก บ่สามารถที่สิ แทงผ่านได้เพราะว่า ต้นกล้าเขาเล็กๆงอกจากเมล็ดเล็กๆที่ เฮาหว่านลงไป แล้วก็เก็บออกให้ละเอียด เพื่อเขาสิได้งอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดรอบหนึ่งก็ต้องการให้มันงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ออกแล้วเราก็สิเก็บไป เอาไปถิ่ม เราเอาไป ถมทับที่มัน ลุ่มต่ำ ในสวนมันมีหม้องลุ่มต่ำเราก็เอา เศษพวกนี้ไป เทลงทับไป ให้มัน ทับถมกัน นี่เศษพลาสติก เอาออก นี่ก้อนนี้ โยนออกไป นี่ ก็สิเป็น ผักต้นงามๆอวบๆไปขายก็ก็ต้อง เฮ็ดจั่งซี้ทุกรอบ ก็สิได้ผัก เพราะแต่ว่าเราก็ต้องคลุมผ้า รดน้ำเช้าเย็น พอถ้าเป็นต้นกล้าแล้วก็ ดูแลบ่ให้แมลงมาลง ให้สารอาหาร ให้เขาได้งอกงาม ให้เขาได้รับแสงแดดเพียงพอ เขาก็สิโตไวแข็งแรง เขาก็ สามารถเอาไป ขึ้นแผงบริการลูกค้าได้ ผักงามผักอวบ ลูกค้าก็ชอบ แต่ ขั้นตอนการปฏิบัติเราก็ต้องคอย ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้ได้ผักที่ มีคุณภาพที่สุด ให้ลูกค้าลูกค้าสิได้ รับ ผักที่มี คุณภาพแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าสวนเราก็บ่มีสารเคมีมาเจือปน เอาออกให้เบิด เพื่อเขาสิได้ งอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิได้ โตไวๆสามารถตัดไปขาย ขึ้นแผงได้ไวๆได้หลาย เป็นการเตรียมดินทุกคน เตรียมดินก่อนเพาะปลูก นี่ พวกนี้เขาก็สิเก็บออก เก็บออกเอาไปเทไว้ตรงที่ลุ่มที่ที่เราบ่ได้ใส่เป็นแปลงผัก เพราะมันแข็งใช้เวลานานบ่สลาย พลาสติกก็บ่สลายกระเบื้องก็บ่สลาย เศษหินเศษกระเบื้องเอาออกให้เบิด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมดินของสวนผักพื้นบ้านของดินบ้านนาทุกคน ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชม ขอกำลังแรงใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามในเด้อทุกคน ดินบ้านนาเปิดช่องใหม่ก็ยังบ่มีรายได้ อาศัยการขายผัก ขายผักก็ขายได้อาทิตย์ละครั้ง แผงผักเข้าก็ได้เวลาอาทิตย์ละครั้ง จากวันจันทร์เอ้ยจากวันอาทิตย์วันเดียว แล้วก็ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าเก้าโมงสิบโมงทุกวันทุกวันอาทิตย์ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจอุดหนุนแผงผักปลอดสารให้นะเอาไปขายเองนั่งอยู่แผงทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ